ต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็ปล้ำในตีเข่า มาดูว่ายกนี้ก็น่าจะเร่งกันเต็มตัวแล้วล่ะครับนั่นนะครับยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมดูจังหวะการจับเพชรน้ำหนึ่งนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับโอ้มาจับได้นี่กระทุ้งแต่ละดอกนี่ก็เนื้อเนื้อทั้งนั้นครับ
เอาละครับต้นน้ำครับออกมาเพชรน้ำหนึ่งนี่คนละคนกับปลายยกที่แล้วละครับขณะที่ทางด้านของเพชรอลังการครับยังคง เปิดหน้าเดินเข้าใส่ครับ ท้าชนชวนหาเรื่องครับดูครับในโอ้โหดูเพชรน้ำหนึ่งล็อกคอได้ครับแม่พอล็อกคอแล้วคอหายครับบังลี
โอ้โหจังหวะนี้จับล็อกได้ดีนะครับแล้วก็แทงคาไว้ทำให้เพชรอลังการนี่พยายามจะโต้ก็ยังโต้ไม่ได้มาดูครับดูจังหวะการจับโอ้โหเพชรอลังการพยายามจะชนจะเบียดอาศัยความแข็งแรงนะครับแต่ก็มาชุดนี้นี่โอ้โหเพชรน้ำหนึ่งทำได้ดีครับ
นะครับยังไม่หยุดเดินครับทางด้านของเพชรอลังการแข้งขวามาเพชรน้ำหนึ่งขวาคืนเอาครับคนละแข้งมาดูใน ในเป็นของใครโอ้โหดูครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนี่ล็อกได้เปรียบกว่าอ้าวเพชรอลังการพยายามจะขวางหน้าครับแม่แก้ล็อกคอด้วยการขวางหน้าถือว่าแก้เกมได้ดีครับ
ดูจังหวะการจับการแทงนะครับเพชรน้ำหนึ่งนี่ยกนี้นี่ออกมาดี ก็อยู่ที่การยืนระยะอย่างที่บอกว่าเพชรอลังการนั้นแข็งแรงเหลือเกินนะครับแล้วก็ชวนทะเลาะไปเรื่อยเบียดเข้าไปนี่แหละครับวงในจับบนเริ่มจะตีได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันต้นยกเป็นเพชรน้ำหนึ่งที่ทำได้ดีแต่ตอนนี้นี่เริ่มจะเบียดเอาเพชรน้ำหนึ่งก็เดินแล้วนะครับไม่สนเบียดเข้าไปเอาโอ้โหแลกกันอย่างพลิกไปพลิกมาจริงๆมวยคู่นี้
เอาละครับผ่านครึ่งทางของยกที่สามไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับยกที่แล้วนี่ทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนี่มีแผ่วในช่วงปลายยกครับยกนี้มาดูเพชรอลังการจะบี้ได้เหมือนยกที่แล้วหรือเปล่าต้องลุ้นกันแล้วครับใครเชียร์เพชรอลังการอยู่ต้องลุ้นเอาเดินไปโดนแข้งซ้ายครับเพชรอลังการจับในได้เอา ต่างคนต่างล็อกจังหวะนี้เป็นของใครครับแม่ทำได้ดีทั้งคู่
เรียกว่าวงในก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับ เพชรน้ำหนึ่งดูว่าจะแทงได้สวยๆจังหวะจับโอ้แต่เพชรอลังการก็แข็งแรงชวนทะเลาะนี่นะครับลูกนี้ละสร้างปัญหาพอสมควรพอแทงไว้แล้วก็คาเลยและดูจังหวะการจับการล็อกนะครับจับได้เปรียบด้วยเอากระซวกไม่ยั้งเหมือนกันโอ้โหเสียเปรียบรูปร่างด้วยเพชรอลังการเบียดเข้าไปนี่ไม่มีบังไม่โต้นี่เรียบร้อยนะครับยุบได้นะครับ
ทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนี่ยกนี้นี่ออกมานี่เชื่อเหลือเกินว่านอกจากท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะงงแล้วก็ตกใจเพชรอลังการเองก็คงงงเลยครับเอ๊ะปลายยกที่แล้วนี่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ออกมายกนี้นี่แข็งแรงเฉยเลย
ดูว่ารับเยอะๆนี่มันมีสิทธิ์ช็อตได้นะครับอาวุธก็หลากหลายกว่าด้วยลูกแทงและคานี่ครับเป็นอุปสรรค
โอ้ย
เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะเบียดจะปล้ำ ยืนระยะให้ดีนะครับใครยุบใครย่นนี่แพ้ได้เลยเพราะว่าอาวุธมวยนี่ก็ออกกันตลอดเลยครับคู่นี้
เสียบเข้าไปครับโต้ขึ้นมาเหมือนกันครับแข้งขวาของเพชรอลังการครับแต่ว่าเจอหมัดตรงๆครับวงในตีทีนึงเอาก่อนจากครับหมดยกที่สาม
เกมการชกนี่เบียดสู้กันอย่างสนุกเร้าใจเหลือเกินมาดูยกที่สี่ยกนี้น่าจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วครับเบียดเข้าหาเหมือนเดิมเพชรอลังการเอาท้าดวลในด้วยนะครับวงในจับบนสู้เริ่มจะเด้งตีได้สวยๆมาดูว่าเพชรน้ำหนึ่ง อย่ายุบนะครับตัวใหญ่ก็จริงถ้ายุบนิดนึงนี่โอ้โหเพชรอลังการนี่ก็แข็งแรงนะครับดูว่าจะบด อยู่แน่ครับเอาแต่ตอนนี้จังหวะลูกแทงแล้วก็ขา
โอ้ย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 
เกือบตกเวทีเหมือนกัน
เวทีมันเล็กเกินไปหรือเปล่าครับเอาเดินต่อกันไปร่างการแข้งซ้ายเปิดทางจับใน นี่ครับเอาแล้วครับเหลี่ยมนี้ได้แล้วครับ เริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆครับเป็นทางการเอาดูครับเบียดเข้าไปขวางหน้าแทงเพชรน้ำหนึ่งเองก็ไม่สนครับดูครับล็อกแล้วแทงคาครับแทงคารอกรรมการแยกอ้าวต่างคนต่างทำได้ดีครับยกนี้
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าต้องมาเจอกันอีกภาคเป็นภาคที่สามนะครับเพราะว่าสองครั้งแรกนั้นผัดแพ้ชนะกันมามาเจอกันในครั้งนี้ดูเริ่มจะจับบนแล้วก็จะทำได้ดีแล้วนะครับโอ้ยเพชรอลังการก็เริ่มจะ โหมตีได้สวยๆเพชรน้ำหนึ่งจะรับเยอะไม่ได้นะครับอาวุธดีอยู่แล้วนะครับนี่นะครับลูกแทงต้องขยันโต้โอ้โหตีกันไฟแลบจริงๆครับคู่นี้
อ่ะแซงได้ไม่ได้ครับ เกมของเพชรอลังการเดินขยับเข้าหาครับต่อยท้องลำตัวไปก่อนเป็นยังไงเพื่อนจุกไม่จุกไม่จุกเอาไปอีกทีนึงครับวงในดูครับล็อกได้คีบได้สะบัดเอาไว้ก่อนครับพี่ติ๊บครับ
เดินต่อครับสะบัดได้สะบัดไปครับเพชรอลังการบอกไม่สนครับเป้าหมายของเขาคือทำให้ทางด้านของ คู่ต่อสู้เขานี่หมดแรงครับทางเพชรน้ำหนึ่งแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งเองก็ยังยืนระยะปักหลักสู้ได้ดีครับแต่ว่ามีเหลือบมองทีมงานนิดๆครับบังลี
เพชรน้ำหนึ่งนี่ไม่สนนะครับได้จังหวะลูกขวางและลูกแทงนี่เลยครับโอ้โหสวยชัดเจนเอากระตุกเหลี่ยมตีโอ้โหเอาแล้วครับพลิกไปพลิกมาจริงๆอยู่ที่การยืนระยะนะครับเพชรน้ำหนึ่งไม่ยุบนี่สนุกแน่เอาเพชรอลังการก็พยายามจะเบียดจะชนปล้ำในมาโดนลูกแทงและคานะครับถือว่าแก้เกมมาดีแล้วก็เป็นอุปสรรคให้กับเพชรอลังการเลยครับ
แล้วเมื่อกี้นี่มีจังหวะหักพวงมาลัยครับแม่บิดมาสั้นเลี้ยวเลยครับ เอาแต่ว่ายังสู้ต่อลุยต่อครับ เพชรอลังการแต่มันอึดอัดหน่อยอ่ะ พอเข้าไปก็เนี่ยครับเจอเพชรน้ำหนึ่งตั้งลำทำสวยๆเอาไว้ครับ
โอ้โหทีมงานนี่บอกให้ชนเข้าไปนะครับผลักออกไม่ต้องไปปั้มในต่อยหมัด อ่อยเข้าไป
นี่
ลำตัวเบียดเข้าไปนี่แหละครับลูกนี้แหละครับลูกที่เด็ดแทงแล้วก็คาไว้นี่แหละครับโอ้โห ตอนนี้สถานการณ์ถึงตอนนี้นี่น่าจะเป็นงานหนักของเพชรอลังการแล้วครับ
นี่แหละครับ พอเบียดไปแล้วปะทะไปแล้วเสียดสีไปแล้วนี่ความใหญ่ความยาวของเพชรน้ำหนึ่งนี่มีผลครับแต่ว่าเพชรอลังการยังไม่ยอมนะครับตราบใดที่ยังไม่ยอมก็ยังมีโอกาสมีลุ้นแหละครับอ่ะดูครับ ปลายยกสี่ครับแต่ว่าเรี่ยวแรงพละกำลังนี่ดูถดถอยลงไปครับทางด้านของเพชรอลังการ
เดินตั้งแต่ยกแรกนะครับพอโดนไปเยอะๆนี่ทำท่าจะยุบจะย่นเหมือนกันเพชรน้ำหนึ่งดูว่าจะมั่นใจแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
หมดไม่หมดสุดท้ายน้ำเงินแผ่วเองครับอ้าวเดี๋ยวมาดูยกห้าครับ พลิกเกมได้ไม่ได้ครับเพชรอลังการ
สามนาที จากนี้ไปเอาละครับแหมสีหน้าของเพชรน้ำหนึ่งนี่ยัง ยังไม่เป็นอะไรครับยิ้มสบายใจอยู่เอาแล้วครับลุยแหลกเพชรอลังการครับมาปลีเข้าวงในประชิดตัวครับต่อยหมัดสับศอกเอาครับหมัดขวา ดูครับได้ไม่ได้ครับพยายามจะเร่งเกมครับทางด้านของเพชรอลังการแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่ง นิ่งครับค่อยๆกันค่อยๆโต้คืนครับตีกันเชียงวนออกไป
เรียกว่าไม่ยอมปั้มในเลยนะครับเพชรอลังการนี่ผลักออกอย่างเดียวต่อยหมัดฟันศอก เพชรน้ำหนึ่งนี่มีลูกดักแทงสวยๆโอ้โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาเอาอย่าประมาทนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหมัดมวย เพชรอลังการนี่ดูไม่ยอมแน่ๆนะครับอัดฉีดนี่โอ้เกือบนับแสนบาททีเดียวนะครับตอนนี้นี่แหละครับเดินเบียดต่อยหมัด โอ้ต่อยท้องต่อยหน้าแต่ว่าโดนเสียบเข้าไปลูกนี้นี่โอ้โหเรียกว่าแรงเหลือเกินตีเจ็บนะครับรูปร่างสูงยาวเข่าแหลม
เอาอีกหน่อยหรือเปล่าครับ แหมคืออยากจะทำเหมือนกันนะแต่ตอนนี้มันมันได้แต่คิดแล้วครับ ทำอะไรก็ลำบากครับนี่ครับ คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามก็เห็นหมดนะครับ
รูปร่างนี่ร้อยปอนด์นี่ไม่น่าจะเป็นรองใครเลยนะครับเพชรน้ำหนึ่ง แล้วก็ชกได้ทั้งบูทั้งบุญด้วยครบเครื่องจริงๆอ่ะ แทงแล้วก็คาแทงแล้วก็คาเพชรน้ำหนึ่งก็พยายามจะตะกายนะครับปล้ำในแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดตอนนี้มาเดินต่อยหมัดฟันศอกแล้วเอาเกมจะสงบหรือเปล่าไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียด เพชรน้ำหนึ่งนั้นมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ออกมาคุมเกม คอยเตะคอยถีบนะครับเข้าวงในนี่ก็แทงคาเอาไว้ เรี่ยวแรงนี่จะหมดเกลี้ยงแล้ว ก็ยังมีฮึดนะครับไม่ยอมง่ายๆ
โอ้โหอีกหนึ่งนาทีครับ ยังไงครับ เดินเดินไปแต่ก็แหม ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับตอนนี้ครับเอาสับสักทีนึงเอา ท่าที่ว่าโมโหครับเสียงเชียร์เริ่มมาครับ ขอสักหน่อยมีหรือเปล่าฟ้าผ่าไหมฟ้าผ่าหรือเปล่าเอ้าฮึดกลับมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหไล่จ้วงเป็นการใหญ่เลยนะครับตอนนี้ เรียกว่าซ้ายขวาซ้ายขวาต่อยอย่างเดียว เพชรน้ำหนึ่งก็ไม่ประมาทนะครับดูว่าชกละเอียดด้วยวงในนี่คอยล็อกเอาไว้แล้วก็มีโอ้โดนฮุกซ้ายเอาเวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีเบียดเข้าไปต่อยหมัด เพชรน้ำหนึ่งอย่าตกใจนะครับต้องคุมให้อยู่นะครับอ่ะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าอาทิตย์เรือนแสนทีเดียวเพชรอลังการ
ว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่ยกปลายยกสองนี่ทำท่าจะหมดที่ไหนได้ดึงให้เล่นครับ <laughs> แม่ชกแบบนี้นี่เก๋าจริงครับแม่ ปลายยกสองนี่ชัดเจนเลยนะครับว่าเขาหมดนะครับดูเหมือนแผ่วดูเหมือนช็อตไปเลย
ดูว่าทำท่าจะหมดแล้วก็ยกที่สามเนี่ยเพชรอลังการเนี่ยเดินมั่นใจเข้าไปไปโดนแทงเยอะๆดันยุบไปเองนะครับเอาละครับ
นี่ครับภาพที่สวยงามครับ
ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับมวยคู่นี้ เพชรน้ำหนึ่ง สสปกรณ์นะครับ